ฉันบอกว่าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านสิ เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ออกไปได้แล้ว
ไม่ออกค่ะ หนูจะคุยกับบอสให้รู้เรื่อง
เธอจะออกไปดีๆ หรือว่าจะให้ฉันเรียกรอปภลากเธอออกไป
บอสคะ
พอเหอะ
ไป
ไป อัน พี่บอกว่าพี่เหนื่อย กลับมาก็ใช้ใช้ใช้เนี่ย หัดทำเองบ้างสิ ไปสมัครงานก็หลายที่แล้ว ไม่มีใครโทรมา
เอาพี่ไปสมัครงานเป็นไงบ้างคะ
บริษัทเนี้ยเรียกพี่สัมภาษณ์งานเลยนะ พี่น่าจะได้งานเลยแหละ
จริงเหรอพี่ ดีใจด้วยนะ
อืม ไป เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กิน ไป ที่รัก ที่รัก
อะไรพี่เอะอะโวยวายเสียงดัง
พี่ได้งานแล้วนะ
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ
อืม แต่พี่ต้องไปฝึกงานในเมืองสามเดือนอะ ถ้าพี่ได้บรรจุแล้วเราไปอยู่ในเมืองด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
พี่ไปทำงานในเมืองอ่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับ แล้วพี่จะกลับมาวันเสาร์นะ แล้วเราไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ รีบไปเถอะเดี๋ยวสาย ขับรถดีๆล่ะ
ครับ พี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทมานั่งดู Channel ฉันมีโปรเจกต์ใหญ่ใกล้แม่น้ำปิงให้พวกเธอสองคนทำนะ ถ้าโปรเจกต์นี้ผ่านจากคณะกรรมการ พวกเธอสองคนจะได้โบนัสพิเศษ
ฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ผมครับ ผมจะทำให้สุดความสามารถเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะ ตั้งใจทำงานล่ะ พวกเธอสองคนเป็นหน้าตาของแผนกเราเลยนะ ไปได้ละ
คุณเคมานี่หน่อยได้ไหมคะ
ครับ
อุ้ยหกโมงแล้วเหรอเนี่ย
ไปกลับบ้านกันเถอะ สวัสดีครับ ครับ
เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย
หืม ใครโทรมา คุณเมย์ สวัสดีครับ
คุณเคไฟล์เอกสารฉันหายอะทำไงดีอะคะ
คุณหาดูดีๆหรือยังครับ พอดีผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ
ฉันหาดีแล้ว คุณมาดูให้ฉันหน่อยนะ นะ
โอเคได้ครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูให้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวผมดูให้ นี่ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ โอ้ย
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยอะค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าวนะ เดี๋ยวผมขอไปรับโทรศัพท์กันนะ
ค่ะ
ฮัลโหลอัน วันนี้พี่คงกลับไปไม่ได้แล้วนะ พอดีที่บริษัทอะเรียกประชุมด่วน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ แค่นี้ก่อนนะ ไป เราไปทานข้าวกัน
ค่ะ ใครโทรมาคะ หรือว่าคุณต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
อ๋อ ไม่หรอกครับ พอดีว่าแม่โทรมา ไม่มีอะไรหรอก ไป
โทรหาพี่เคดีกว่า
ฮัลโหล
ทำไมพี่ไม่กลับบ้านเลยอ่ะ พี่ไม่กลับบ้านสองอาทิตย์แล้วนะ หนูคิดถึงพี่จังเลย
พรุ่งนี้พี่ก็กลับแล้ว งานพี่เยอะอะ พี่ทำงานก่อนนะ แค่นี้แหละ
เอ้า พี่ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้เลย พี่เคต้องดีใจแน่ๆ พี่ เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไฟให้หนูด้วยนะ แล้วก็เอารถไปล้างด้วย
อัน พี่เพิ่งกลับมาถึงทำงานก็เหนื่อยเอาไว้ก่อนนะ
ตั้งแต่พี่ไปทำงานในเมือง หนูก็ไม่ได้ล้างรถเลยนะ พัดลมก็สกปรกขยะด้วยแล้ว
อัน พี่บอกว่าพี่เหนื่อย กลับมาก็ใช้ใช้ใช้เนี่ยหัดทำเองบ้างสิกลับมาถึงบ้านก็สั่งสั่งสั่ง ไม่ยอมทำอะไรเองบ้างเลย ทำงานทั้งวันก็เหนื่อยแล้วเนี่ย พักสักแป๊บดีกว่า
เอา หลับแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวตื่นมาค่อยบอกก็ได้
โห นี่นอนไปทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
เออพี่
เฮ้ย สวัสดีครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปดูให้นะ เออ อย่าลืมทานข้าวล่ะเดี๋ยวก็ปวดท้องอีกหรอก ครับสวัสดีครับ เอออันเมื่อกี้ว่าไงนะ
พี่คุยกับใครเหรอคะ ทำไมดูสนิทกันจัง
อ๋อคนที่บริษัทอะไม่มีอะไรหรอก
งั้นเย็นนี้เราไปทานข้าวข้างนอกกันไหม หนูมีเรื่องสำคัญจะบอกอะ
ไม่อะ ทำกินที่บ้านเนี่ยแหละนะเมย์
พี่เรียกหนูว่าอะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
ทำไมช่วงนี้พี่ทำตัวแปลกๆ โทรหาก็ไม่ค่อยรับสาย บ้านช่องก็ไม่ค่อยกลับ แถมยังไม่ค่อยสนใจหนูอีก
พอดีงานที่บริษัทเยอะอะพี่ไม่ค่อยมีเวลา
เหรอคะ
ใช่ ไปทำข้าวกินกันเถอะ
คุณจะรีบตื่นทำไม วันนี้วันเสาร์นะ นอนต่อ
น้องอันนมร้อนๆนะกินแล้วดีต่อสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ
น้องอันวันนี้พี่ซื้อช็อกโกแลตมาฝากนะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอันวันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ
พี่เฉิน
จ๊ะ
ที่พี่มาทำดีกับอันนี้พี่คิดอะไรหรือเปล่า
พี่ก็แค่อยากเห็นน้องมีความสุขเวลาน้อง
โปรเจกต์ของพวกเธอสองคนไม่ผ่านนะ ฉันเสียใจด้วย แต่คุณเค คุณได้ไปประจำสาขาย่อยส่วน
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะบอส ก็เมื่อกี้ฉันเจอคณะกรรมการอยู่ข้างล่าง ทุกคนก็ต่างแสดงความดีใจกับพวกเราอะ
ฉันบอกว่าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านสิ เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ออกไปได้แล้ว
ไม่ออกค่ะ หนูจะคุยกับบอสให้รู้เรื่อง
เธอจะออกไปดีๆ หรือว่าจะให้ฉันเรียกรอปภลากเธอออกไป
บอสคะ
พอเหอะ
ไป
นี่คุณใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวเราสองคนไปเริ่มต้นกันใหม่ที่สาขาย่อยก็ได้
เค ฉันคงไม่ไปประจำที่นั่นหรอกนะ ที่ฉันมาทำงานที่เนี่ย ฉันแค่อยากมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำงานเฉยๆ คุณคงไม่ได้คิดจริงจังกับฉันใช่ไหม
แล้วนี่วันอะไรเนี่ย
วันเสาร์ทำไมเหรอ เค
พาเมล่าเธอเห็นอันไหม
อ๋อ อันไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แล้วไปทำงานในเมืองเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีอะ
เนี่ยรู้ไหม กว่าฉันจะฝากงานให้นายได้ ฉันต้องไปขอร้องอ้อนวอนน้าสาวฉันตั้งสามวันเนี่ย
อะไรนะ ฝากงานให้ฉันกันเหรอ
ใช่ อันอ่ะมาขอร้องให้ฉันช่วยนายอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่พาเมล่า
สวัสดีจ้าอัน มาหาพี่ถึงบ้านมีอะไรหรือเปล่า
เออคือ คือหนูอยากจะขอร้องให้พี่อ่ะช่วยฝากพี่เคเขาเข้าทำงานหน่อยอะค่ะ บริษัทมานั่งดู Channel ของน้าสาวพี่อ่ะใหญ่โตจะตาย พี่ช่วยหนูนะ
อัน พี่ก็ลำบากใจนะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองคุยให้นะ ถ้าไม่ใช่น้องอันนี้พี่ไม่ช่วยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่ หนูรู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องช่วยหนู
อัน อัน อัน
พี่ฉัน
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไร
อัน
นี่น้องสองคนรู้จักกันเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่รู้จัก เรากลับบ้านกันเถอะเนาะ
สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม